เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมชาโจโจ้ทีวีเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
อ่าวันนี้เราก็มาสองคนอีกแล้วอีกเช่นเคยนะฮะหลังจากที่ไม่ได้ เล่นสองคนกันมานานนะ ก็ เอ พี เอส ของพวกเราเนี่ยก็ลดหวบเลยนะฮะเพราะว่าฮาโลวีนเนี่ย กินกินกินเน็ตไปเยอะมากเลยนะฮะแบบนี้ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ มามารีวิววันนี้เราจะมารีวิวทางด้านของ Evil Platinum แล้วก็ Cosmic อี โอ ป่ะอ่ะมันชื่อ Cosmic อี โอ ป่ะ
ครับมีเข้าเดียว
เออ นั่นแหละ มา โอ้โห เอ พี เอส เอ พี เอส กู เอ พี เอส กู
อัปเดตแมปใหม่โหแบบ พี พี เอส ดรอปรัว
น่าจะเป็นเรื่องของฤดูด้วยมั้งฤดูฟางฤดูกลัวฤดูที่มันเป็น
ๆไม่ดีดูก่อนที่มันจะตกแล้วแม่งแหลก
เออ มา มา มามากดที่ธรรมดาดอกดอกทีละยี่แปดนะกดอี
โคตรรัวเลยเว้ย
อืม
ตัวเนี้ย ไม่เคยวิ่งข้ามเลยใช่ทั้งไม่ต่อยตามคนอื่น
ใช่ ต่อยอย่างรัวทุกคน นี่ต่อยต่อยต่อยทีละสองนะต่อยรัวๆนี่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  ก็จะแหลกๆหน่อยนะฮะ ต่อยคล้ายโอเวอร์เฮเว่นนะครับ ไม่ไหวละทุกคนขอ drop เอ พี เอส ลงหน่อยนะ ไม่ไหวละ เอ พี เอส ไอ คุณภาพ แม่ง drop โอ้โหหมอกเลยมึงหมอกลง คาเนกิ
โอ้ย
ไอ้มึงมึงเคยมึงมึงเคยเห็นฉากคาเนกิว่าที่คาเนกิมันนั่งเก้าอี้อ่ะไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยเอเวนลนหวบเลย เอามามากด R กด R กด R ดอกละร้อย คูดาวก็นานอยู่พอสมควร พอสมควรเลยนะ เออ กดทีเป็นการต่อยแบบนี้สองร้อยห้าสิบ เป็นคล้ายๆหมัดโอ้ยเป็นพัน ก็มามาได้แล้วฮะเอา อกด กด V กด Y เป็นฮิวกด Y B เป็นฮิวตัวเอง ตอนนี้เนี่ยฮิวเร็วอยู่นะฮิวเร็วพอสมควร ไอ้โต้ให้กูลองต่อยดิกูอยากกูอยากลองฮิวมึงมันฮิวเร็ว โอ้พอพอพอเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
ตาย
มามาฮิวดีกว่ามามายืบ เรียบร้อยครับแป๊บแป๊บเดียวเต็มเลยครับ
เร็วเร็ว เร็วเหมือนต่อยนั่นแหละ
ก็กด F หยุดเวลา
กว่า
เออ
เวลานานนะ
นานนานครับ อืม
ทำทีวีไป
อ่ะ
แต่แม่งนาน
บอกเลยนะ เออ ว่ากด E ก็ไม่มีกด H เป็นการต่อยแบบลงพื้นปั้มหลอกร้อย เป็นระยะวงกว้าง โคตรเท่ เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่แป๊บหนึ่ง โอ้โต้ไอพีเอสลดหวบเลยอีกรอบนะฮะ เออ กด J เป็นงานวาร์ปนะ J จริงๆมันจะมีเอฟเฟกต์ข้างหลังด้วยเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะฮะ เออ เอ พี เอส ของกู ไม่นะโน้ตบุ๊กจะระเบิดนี่นะดูนะนี่มันจะมีแสงข้างหลังด้วย
ยอดเลยมันเร็ว
ใช่ฮะโอ้ โอ้ไม่หันหลังทางเมือง เอ พี เอส drop เอ พี เอส drop
เร็วไปก็
นะครับ มากด Z กด Z เป็นการจำกด กด C dash กด X บล็อก กด V กด V กด V จะเป็นเอ่อการยิงลูกบอลนะลูกบอลลูกบอลสีดำๆก็เป็นลูกบอลสีดำๆนะ นะมันใช่นะ แต่มัน cooldown นาน
แต่เบากว่าวะ
เบากว่าหรือแรงกว่าวะเบากว่าเบากว่าคาร่าแรงกว่า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดไม่ยิงโดน player มันก็จะยิงมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆนี่ เห็นป่ะครับทุกคน แต่มันก็จะเห็นหน่อยนะเพราะว่า เอ พี เอส ของพวกเราเนี่ย drop ลูกหมวกเลยนะ ก็เอ็นไม่มีคำพูด stack ก็ถือว่าใช้ได้ เป็นตัวที่เราอยากหยิบลงนะเพราะว่านี่จะฮาโลวีนแล้วนะ ก็เลยเอาตัวพวกตัวนี้ตัวลายๆมาบ้างเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาตัวพระเอกแล้วนะเพื่อนเนาะ ตัวพระเอกมันกากเกิน
ใช่มันไม่เท่เลยเว้ยยกเว้นโกคูอ่ะ
เออ เออโกคูตัวพระเอกดีสุดแล้วแม่งเก่งสุดแล้วที่เหลือมันก็กากเนี่ยแม่ง ตัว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 ดีเก่งที่ไหนอะตัวร้ายเก่งกว่าตั้งเยอะเลย
ไอ้จะเรียกว่ากากอีกบางตัวมันก็โหดนะ
ก็โกคูไงโกคูก็โหด
ตัวดีๆอาจจะโหด อาจจะมีตัวโหดอีกเยอะเลยนะ
เออ
ดีๆอะ
ในหมายถึงในแบบเนี้ยไม่มีตัวดีๆอะไรโหดเลยเว้ยมา มา มาตัวต่อไปดีกว่า
เอ่อคอสมิคอลโย ก็ ตัวนี่ตาเดียว
ครับก็ไม่ต้องกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าผมเพราะว่าผมเนี่ยปิดเองแล้วนะ
แม่งมันก็คล้ายๆนั่นแหละในเอ่อ
Shadow the World ทั่วๆไปครับแต่ว่า damage จะแรง
Shadow the World ในอภิศาสเอมีโหมดเปลี่ยนกันขั้นเปลี่ยน
นะครับ มันจะเป็น
ก็
มันจะเขียนว่า two mode กับอะไรโหมดนะ two mode แล้วก็
แวมไพร์ แวมไพร์โหมดก็
เออ stand mode กับ vampire mode ที่พวกผมชอบเรียกแบบนี้
แวมไพร์โหมดก็ถือว่าเป็นพามี
โอเคปามี
แรงแรงกว่า อะไรวะ W A U
ครับโอ้โห จริงๆ The World ยูแรงกว่านี้แต่ว่ามันทนนะ
แต่ปาได้ไม่รู้เท่าไหร่
อืม ก็ป่าไปแป๊บหนึ่ง
นี้ก็ นี้ก็ ตบหน้า
กดทีเป็นการตบหน้าหนึ่งทีจกหน้า
อ่า
จกหน้า
ดาเมจก็เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าติดขีแรงมาก
ครับตัวนี้ติดขี้ง่ายมากครับตัวนี้ติดขี้ง่ายมาก นิดๆก็ติดขี้แล้วครับแรงมากร้อยสี่สิบสี่ติดขี้
นี่
ใน damage ธรรมดาเราไม่ทราบนะ
กด R ก็
เป็นการม้วนตัวเตะอย่างหล่อเท่
การ
อือ
เตะการคอ
กูว่ากูว่าถ้าเกิดมันเตะ
ถ้าเป็นธรรมดาก็เบียดเบียดเบาแล้วเบา ติดคีก็
อืม ติดขี้ก็แรง
แล้วบิด
นะ
ดีมากในการ
กดทีไว้กดทีกดที
นี้ก็เลเซอร์ไอ
ตาเลเซอร์อุลตร้าแมนเอ้ยได้ดิไอ้นี่ อะไรวะ มันชื่ออะไรนะในมาเวลที่แม่งปล่อยตาเลเซอร์ได้ตัวอะไรนะ ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนนะตาเลเซอร์ตาเลเซอร์
ไอ เลเซอร์ตัวนี้มันกระจอกมากเลย
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะกูเห็นเขารีวิวอ่ะแม่งไอ้นี่เว้ยแม่ง damage พันพันสามอ่ะโอ้
ครับ
แม่ง bug ได้อย่างเยอะอ่ะ
ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ
อืม
นี่กดไว้ก็
อ่าเป็นการผลักประตูแต่ว่าชาโดคณะเนี่ยจะนิ่งไปเลย นิ่งไปเลย
เอฟก็ เอฟก็ คอมโบอ่ะ นี่ คล้ายไอ้ อะไรวะ
โอ้ไม่นะ เอฟ เอ ลมหวบเดี๋ยวก่อนนะ
แต่แต่อภิศาจเอยังมงชนได้สุด
ใช่
มา
อ่า
สแตนโหมดตอนนี้ก็ คิวไม่มีอะไรนะ
ครับ
นั่นก็เสริมอภิศาจเอง อ่าก็แบบ คอมโบอ่ะ แต่ทีนี้มันแรงชิบหายเลย
แรงแรงแรงครับแรงแรงเท่าแรงเท่าท่าฮิตของ The World เอ ยู ครับ
เออ แต่ผมว่าเขาจะติดติดติดขัดขัดอะไรมันเป็นหวัดอ่ะตรงนี้ฝนตกบ่อย
ครับแล้วคลิปก็ดูจะคุณภาพไม่ค่อยดีนะเพราะว่า
เออ
ดู เอส เอส ของผมสิครับลดหวบเลยนะ ดูนะแม่ง
นี่ธรรมดาก็ยี่สิบสอง
แม่งอยู่ไม่นิ่งเลยไอ้โต้มันอยู่ไม่นิ่งเลยปื้มลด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 เพิ่มลดเพิ่มลดเพิ่ม
กดทีก็ไม่เป็นไรกดไม้ก็ไม่มีอะไร กดเอฟก็ เวลา แป๊บเดียว
เลยครับตามตามสเต็ป Shadow the World แล้วมันอยู่เวลาแบบเดียว โอเค
เฮ้ยลืมบอกลืมบอกกด กดซีแดนไม่ได้นะลากแบบไอ้ลากไม่
เอ่อลาก stand mode
ลาก ไอ้วับได้อย่างเดียว
stand mode กด V วาร์ปได้อย่างเดียว
วับไกลนะวับไกล เอ่อแบบพายหมดก็แดนได้กดวีแดน
โอเค ไปสำหรับวันนี้ผมผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนสองตัวนี้เนี่ยทำก็ตัวผมเนี่ยจะทำวิธียุ่งยากกว่าตัวของเพื่อนผมนะเพื่อนผมเนี่ยมันก็แค่ใช้ Shadow the World กับ Cosmical เอง
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช้เรโทรไฟกับคอสมิก
อืม
โอ้
อ๋อใช่เหรอ เออ The World Vampire อ้ำอ้ำอ้ำไม่ใช่อ้ำไม่ใช่
จริง วิธีปามีดเยอะ
Shadow the World
ๆไอ้ไม่ชาร์จโดโบก็จะกลายเป็น วี โอ
อ๋อ โอเคโอเคก็ตัวผมเนี่ยก็ลองไปหาดูตามเว็บนะเพราะว่าวิธีทำเนี่ยมันเยอะ แต่ถ้า
ในนี้
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยน
ทุกคนเนี่ยต้องทำเยอะมากนะต้องทำต้องสุ่ม Star Platinum มาก่อนแล้วก็ใช้ Holy Holy นะแล้วก็ Holy แล้วก็อะไรต่อนะ แล้วก็นี่แล้วแล้วก็ Over Heaven เป็นแล้วก็
ไอ้
Over Heaven แล้วก็ใช้แล้วแล้วก็ใช้ลูกดำๆอ่ะ ไอ Cosmical สีดำอ่ะเห็นป่ะเออนั่นแหละ
อ๋อ Universe Universe of
เออ Universe Orb สีดำแล้วก็แล้วก็แล้วก็ใช้ไอ้นั่นอ่ะไอ้ไอ้ลูกที่โต้ถือมา นั่นแหละครับก็นี่เขาจะได้อีบูพลัตินัมสุดหล่อเท่นะ ตอนนี้ผมก็ตอนแรกๆก็ไม่ได้เอามาเยอะหรอกเอาแค่มาฮิวเล่นๆเฉยเพราะมันฮิวเร็วดี นะ
ก็เดี๋ยว
อ่า
ไปนิดหน่อย
ก็อะไรครับ
เอ่อ วิธีการปามีดรัวๆของ ร่างนี้เอ้ยไม่ใช่ปามีดรัวๆดิปามีดเยอะ
อืม
ให้กดเอฟ แล้วก็กดเป็นโหมดแวมไพร์ แล้วกด คิว จะปามีดเยอะมาก
อืมทีเดียวน่าจะตาย
คนก็น่าจะรู้แล้วแหละ
ทีเดียวน่าจะตายแล้วเนี่ยใช่ไหมครับสุดยอดไปเลยนะฮะก็วันนี้พวกผม
น่าจะรู้แล้วแหละ ว่า
ก็วันนี้พวกผมเออ
ใน อาพิศาจเดี๋ยวก็ไม่รู้
ใช่ครับก็วันนี้พวกผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ เอส พี เอส ที่ลดหวบนะฮะไม่ไหวแล้วฮะแหลกมากเลยนะฮะ ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ก็น่าจะหัวร้อนกันท่าดูแล้วนะ ไปแล้วครับเอาไว้เจอกันนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกผมสองคนด้วยนะได้กลับมาอัดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ ไปแล้วครับ เออ